เห็ดอันนี้ จริงๆมันเต็มป่าอยู่เด้ทุกคน <laughs> โอ้นี่นี่เจออีกนะอ่ะเก็บก็ได้ เอา เอาเอาเอา นี่ค่ะ เอาดอกสวยๆแล้วกัน นี่ เอาดอกนี้ มันได้ยินเสียงคนทุกคน ก็เลยต้องเงียบ เนี่ยค่ะ เหมือนจะไม่ได้ โอเค อุ๊ย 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 ไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้ ว่าบ่เอาดอก ที่เก่าคนทุกคน แก่ โอ้ยเสียดายแก่ แก่หมดเลยเหรอ ได้ดอกเดียว อุ้ย นี่ไง รอยเก่าเพิ่น โอเคทุกคน เอา เกือบย่างหนีแล้วทุกคนพอเบิ่งดีๆ เอ้า เขากำลังขึ้นใหม่ เนี่ยสวยมาก นี่นี่ นี่กำลังขึ้นใหม่ โอ้ยดีใจ เอารถดอก ย่านฝนทุกคนเอาไปก่อนเด้อ เอ๊ แต่เสียดายเนาะทุกคน <laughs> คือว่าแหละ ถ้าเอาได้ก็ เอาไปบ่เบิดดอก นี่ค่ะทุกคน มึงเนี่ยก็มาซ้ำฮอยเก่าเจ้าของ <laughs> เน่า โอ้โหทุกคน ตอนนี้คือร้อนมากเลยนะ อยากเมื่อละอยากกลับบ้านไปอาบน้ำ ไหนอะ โอ้เห็นบ่นี่กำลังออก กระหลายอยู่ ใส่ละมีดมันไปใส่ละเอ๊บ ก็จะกลับแล้วนะ เอาไปก่อน ไปส่งที่หลัง เห็นไหมคะ เอาแม่งงงแงงเมื่อก่อน จักไม่ยัง งงแงงงงแงง ได้เปล่าไม่รู้ ตัดหน่อยนะ ตัดหน่อยนะหนู ได้อยู่บ่ละทุกคนก็บอกเป็นตะกินก็บอกหรอกค่ะ มันได้ไหม แค่นี้แล้วกัน <laughs> ปกติไม่อยากเก็บนะเล็กขนาดนี้ขี้เกียจทำ เสียดายทุกคนเอ้ย ทุกคนเห็นบ่เนี่ย กำลังขึ้นใหม่ <laughs> ปกติไม่เก็บนะคะ แต่รอบนี้แบบอ่ะ ก็ได้ ทุกคนกำลังขึ้นใหม่ โอ้ย โอ้ยโอ้ยนี่สวย โอ้ยสวยเลยอันนี้ แต่กำลังขึ้นใหม่ ทุกคนเห็นบ่นี่เขากำลังพุดขึ้นมานี่ ขึ้นใหม่นะคะ ขึ้นใหม่เรื่อยๆค่ะดู โอ้ย ถ้าฝนไม่ตกนี่แบบอือหือ Slippery Jack นะคะทุกคน โอ้ทุกคนคือห่อนแท้ คือห่อนคือเมื่อยแท้ตอนนี้ เอาเลยเด้อ อันนี้ เจอเห็ดถั่วตรงนี้ ได้ไหมหนู ได้ไหมหนู สามดอกค่ะ ตัดไปนี่เด้อทุกคนอุ้ย หรือว่าถอนเอาเลยฮะ เขาไปจัดการเอง มันเห็นลายค่ะ นี่ค่ะ เสียงเริ่มอ่อยๆบ่แม่นอย่างเด้อทุกคนเมื่อย ย่างขึ้นย่างลงนะ มันสูงขึ้นไปพอแล้วก็ย่างลงมา โอ้โห เหนื่อยสุดๆโอ้โหนี่เห็ดไก่ทอดก็มีตรงนี้ นี่โอ้อันนี้ขาสวย อันนี้ต้องไปลอกนะคะ แล้วก็เก็บแยกถุงค่ะ ตัวเสร็จเอาถุงมาเยอะดอก นี่โอเค อันนี้ไม่แน่ใจไม่เอา เอาถุงมาอยู่ค่ะนี่ เอามาแยกค่ะ แต่ว่าก็จะให้เห็ดไก่หมูไปนำอยู่ดอกว่าคนจีน ผู้เฒ่า โอ้โหเห็ดไก่ทอดนั้นขาสวย เอ้ยทุกคน นี่นี่ อ่า อ่า ขาสวยอ่ะอ่ะอ่ะ ไปเขา เฮ้ยลืมว่าเราจะใส่แยกไม่ใส่แยกโอ้ เดี๋ยวมันติด คนผ่านพี่ใหม่เมื่อกี้เนี่ยรับเลยเบอร์พี่ใหม่นะ แต่รู้ตนศาสตร์ <laughs> ไม่ได้หลับในรถนะคะ หลับในป่าค่ะ นอนเมียบไอ้ในหญ้านะทุกคน เมียบอาลาดในหญ้านะ ได้อยู่ทุกคน แต่ฝั่งนี้ไม่น่าจะได้โอ้ฝั่งนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โอ้ไม่ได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 ้ โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ <laughs> มาดูใต้ดอกกันโอ้อันนี้ นี่นี่ได้แค่นี้ค่ะ อันนี้ไม่ได้ ได้แค่นี้ค่ะ ทุกคน มื้อนี้เมื่อย ฮ้อน ใส่เสื้ออันนี้นะทุกคนข้างในก็เสื้อแขนแขนยาว เหนื่อยมาก ได้เฮ็ดอยู่ทุกคนดีใจดีใจบ่มีฝนก็เลยมาค่ะ ไปแล้วค่ะ หาต่อเพื่อได้เพิ่มอีกเต็มถังกันยังดี เก็บเห็ดอันนี้กันเด้อ เก็บเห็ด Slippery Jack กันนะคะ ติดหันใบไม้ แต่เขาแซ่บอยู่เด้อทุกคนแค่เสียเวลาลอกเขาซื่อๆนะ เสียเวลาลอก อ่า ตรงนี้มีเห็ดไก่ด้วย โอ้ยชอบจังเลยขึ้นแบบเนี้ยสวย เนี่ยเอออันนี้งามนี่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  ดูสินะแม่ ใช่ป่ะ นี่ นี่ ทุกคนผมเจอเห็ดไก่แล้วไก่สวยๆด้วยดูแล้วอ่ะ นี่นี่ นี่ นี่ อุ้ยคน อันนั้นก็ได้อยู่นี่ แล้วตรงนี้ด้วยค่ะ อุ้ยดีใจนี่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 สวย อุ้ยใครก็บอกมา อุ้ยทุกคนถึงจะกลับแล้วแม่ โอ้ยได้ย้อนยางลงมาฟังนี่ คุ้มค่าเดินลงมาอยู่ เอาไปพี่เลยแหละ ไงเอารถ นี่ค่ะ ค่อยสวยหน่อยเนาะ โอ้ยนึกว่าจะไม่ได้เห็ดงาม สุดยอดนี่เอาไปเลย นี่ เพื่อเดี๋ยวหยุดงาน หยุดงานตั้งสามมื้อพอเด้อวันจันทร์พร้อม ตรงขาไม่ได้นะเดี๋ยวต้องตัดตรงนี้ วันแรงงานนะคะ นี่ค่ะ ได้อยู่บนที่เธอ ว่าเป็นแต่ได้แท้ อุ้ย อุ้ยแต่เน่นแท้เด้ ไงเอา โอ้ย เธอ ไม่ได้ดอกทุกคนอ่ะนะ อันนี้ผมก็จะคือจะได้สอมคักเลยเลยอันนี้ นี่ค่ะ อ่า ไม่ได้เฉยเลยอันนี้ เสียดาย โอเค เต็มถังแล้วจะได้กลับแล้ว เอ้ย เอ้ย เธอ อ้าดีใจ <laughs> คนก็เป็นบ้าเลย เฮ็ดงานมาเมื่อยๆมาเก็บเห็ดเฉยเลย ทั้งที่กลับบ้านพักผ่อน โอเค ทุกคนกำลังขึ้นไม้หลายหลายพดขี้ดินฮะนะ น้อยๆเห็นบ่นี่ โอ้ยเต็มเลย อุ้ยสวยนะ เออสวยอยู่สวยอยู่ เอาไป เนี่ยอยู่ในถุงนี่แหละ ไหนอะ ตาไปทางกล้องไปทางอีกแล้ว ตาไปทางกล้องไปทางอีกแล้ว ได้ไหม อันนี้บานไปไหม นี่น้องไก่ค่ะ อันนี้สวยอยู่ทุกคน โอ้ย เอากันเด้อ โอ้โห ถือว่าได้เลยนะคะ เห็นบ่ล่ะใบไม้ร่วงเลยเด้อทุกคนนี่เห็นบ่นี่ ใบไม้เปลี่ยนสีแล้วก็ร่วงละ จังหน่อยก็เบิ่งบ่ออกเลยระวังเห็ดกับไอ้ใบไม้เนี่ย อ้าย ใส่ดีใจปลาเต็มเลย ทุกคน เออ โอ้ฝนไปมาแล้วเด้อเอ สนามหญ้านะบ่มีค่ะปีนี้ ไปมาแล้วนะคะนี่ค่ะสวยๆ โอเค สองมือได้นี่ทั้งถือกล้องทั้งว้ายทุกคน นี่ไง อู้ ไก่ทอด นี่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  ได้อยู่อุ้ยข้างที่แล้วฝนมาเนี่ยเขากำลังขึ้นนะนี่น้อยนะทุกคน นี่นี่นี่เอาไป อันนี้ได้นี่ อันนี้ได้อันนี้ได้ โอ้โห <laughs> วางถุงเห็ดอันนี้ก่อน นี่บนนี้กำลังขึ้นพุดขึ้นดิน นี่กำลังขึ้นนี่ค่ะ โอ้เสียดายเด้ทุกคน ค่ะบ่มีฝนสุดยอด เก็บเห็ดม่วน เอาไป อันนี้ไม่ ไม่เท่าไหร่ค่ะ พอได้อยู่ ตัดเอาเลยเด้อทุกคน ตัดเอาตัดเอา เย่ <laughs> สุดยอด สุดยอด ว้าว เต็มเลยทีนี้ล้นเลยเนี่ยกำลังขึ้นให้มันนี่ทุกคน ปุ๊บปุ๊บปุ๊บมานี่มานี่ เนี่ย <laughs> ทำวันหยุดค่ะ ไว้ทำวันหยุด ใส่ตู้เย็นไว้หลายๆมื้อ คนอาจจะไม่ได้ คนละเด้อ ว่างๆจะสิตัดคลิปให้เบิ่ง เอ๊ะเขาเรียกอะไรนะไม่ใช่ตัดคลิปตัดขาเห็ดให้ดูนะคะเพราะทำงานเหนื่อย อาจจะรอวันหยุดเลย ไอ้ใหญ่ เว้ยเต็ม ทำไงอะ ล้นเลย โอ้ นี่แน่นอยู่ทุกคน เนี่ยทุกคนรุ่นนี่หลายหลายนี่ เต็มเลยแม่กำลังขึ้นนะแม่ ขยับถุงละ เดี๋ยวจะลืมถุงเห็ดด้วยนะ โอ้ยทุกคน ทุกคนคะเนี่ยค่ะ กำลังขึ้นเนี่ย แล้วก็ที่เน่าเต็มเลยนี่ ได้ปะเนี่ย อันนี้ได้ไหมเธอ โอ้ยอันนี้บ่ได้ ทุกคน เฮ็ดอะไรแต่ว่าพี่ใหม่โทษตามนะ สองทุ่มแล้วแกบอกว่าทุกคนแป๊บๆคือว่าเนาะมากับสายพุ่นนะ ทุกคนค่ะกำลังพุดขึ้น นี่นี่นี่ อุ้ยกำลังพุดขึ้นเต็มเลย อุ้ยทำไมฉันไม่ลงมาตรงนี้ก่อนนะ เจอเยอะเลยอ่ะ โอ้ยทุกคน เกือบกายเกือบเหยียบ คุณพี่เรียกแล้วนะคะคุณพี่เรียกแล้วนะคะ เนี่ยทุกคนเห็นอยู่บนนี้น้อยๆเนี่ยกำลังขึ้นมา เยอะมาก อุ้ย พี่ไม่เรียกแล้วอ่ะดู ทุกคน นี่ โอ้โห ตรงนี้คือแบบกำลังขึ้นไม่เต็มเลยผุดผุดผุดขึ้น อ่ะอ่ะ เดี๋ยวฝนตกเนาะทุกคนเนาะ ที่สำคัญโดนเรียกแล้วบอกห้านาทีนะเนี่ย ขอเวลาห้านาที <laughs> โอเค โอเคโอเค โอเคโอเค โอ้ย จะกลับลืมเห็นเยอะโอ้ยเนาะโอ้ยเนาะโอ้ยเนาะเห็ด โอ้ยเนาะ นะทุกคน อ้าขึ้นมา โอเคทุกคน ก่อนสุดท้ายแล้วเด้อค่ะ กลับแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายไปแล้วค่ะนี่สวยๆก่อนสุดท้ายค่ะ